เงินเก็บเหลือๆส่งกลับบ้านอ่ะประมาณ สามหมื่น โดยคุณลงทุนแค่เดือนเดียว มันมีการลงทุนเยอะมากเนาะที่แบบวันนี้ทุกคนออกมาขายของสิออกมาไลฟ์หน้ากล้องออกมาอะไรทำออนไลน์สิแต่นักเรียนรู้ไหมมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย โทรมาคุยบอกหมอ เหนื่อยมากเลยอะไอ้ขายของสมัยเนี้ย เออเพราะคุณต้องออกมาเนี่ยออกมาไลฟ์เหมือนหมอไมเคิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแค่เอาแค่มาไลฟ์เนี่ยตอนนี้อยากให้เห็นบนโต๊ะหมอเนี่ยหรือแบบห้องถ่ายทอดสดเนี่ย คืออุปกรณ์เยอะมากสายไฟนี่เพียบ คำถามคือต้องลงทุนเท่าไหร่ ไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งแน่นอนโอเคไหม <laughs> ผมว่าผมก็หลายหมื่นอยู่แต่ประเด็นคือ การันตีไหมว่าจะคืนทุนและคืนทุนเมื่อไหร่ อย่างผมอะไปเจอแบบอะไรนะไลฟ์ไลฟ์แบบจานหมุนอะอะไรเงี้ยผมก็อยากรู้เฮ้ยมันมันได้จริงเหรอสุดท้าย TikTok ตอนนี้ก็แบนไปแล้วเออเพราะว่ามันมันไม่ใช่ไงใช่ป่ะแต่ก็มีคนทำได้อยู่แหละก็ก็ไม่เถียงโอเคป่ะแต่ประเด็นคือมันจะมีอันนึงครับอาชีพนวดเนี่ยแหละการเรียนนวดอะผมบอกเลยนะว่าตำแหน่งงานเยอะมาก แล้วนักเรียนที่จบไปทุกคนคือมีงานทำหมด อันนี้ผมแนะนำอันนี้เลยครับหลักสูตรหมอนวดมืออาชีพ หลักสูตรนี้จะทำให้นักเรียนทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะคุณรู้ไหมว่าอาชีพนี้ขาดแคลนมากๆผมมีอยู่ในตำแหน่งอะตอนนี้เป็นหมื่นตำแหน่งอย่างเมื่อวานก็มีเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านสปานะจากต่างประเทศบินมานะครับมาคุยด้วยกันแล้วก็แบบบอกว่าอุ้ยหมอตอนนี้พี่ต้องการ หมอนวดเยอะมากเพราะอันนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นประเทศท่องเที่ยวที่หนึ่งแล้วกันที่ชาวยุโรปไปเที่ยวกันเยอะมากแล้วสวยมากครับ เป็นประเทศที่บ้านเมืองสวยมาก แล้วเขาแบบขาดแคลนหมอมากๆรายได้ก็ตามนี้เลยครับ ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนแต่สุดที่สุดท้ายนะครับ เงินเก็บเหลือๆส่งกลับบ้านอ่ะประมาณ สามหมื่น โดยคุณลงทุนแค่เดือนเดียว ไอ้สามหมื่นนี่คือเริ่มต้นนะครับ หลายๆคนตอนนี้ครับหลักรายได้หลักหลายหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งสองแสนสามแสน เชื่อปะ เนี่ย รุ่นพี่เราทำอยู่ครับ เดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังถ้าใครอยากรู้ถามได้เลยนะครับเดือนละสามแสนบาทนะครับนักเรียน แล้วคุณภูมิใจได้เลยนะว่าทุกอย่างมันมาจากตัวของนักเรียนเอง เราเอาที่ความรู้กันนะครับ วันนี้ครับก็คือ <coughs> ถ้าใครสนใจนะครับ แนะนำหลักสูตรนี้นะครับ หลักสูตรหมอนวดมืออาชีพนะครับ เป็นเพียงหลักสูตรเดียวนะครับที่หมอไมเคิลกล้าการันตีนะครับความสำเร็จนะครับถ้าคุณอยากได้นักเรียนทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ เขาเรียกอะไร อยากได้ในสิ่งที่หมอไมเคิลพูดนะครับที่ผมพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ สองเรื่องหน้าที่การงาน ว่าอุ้ยหมอมันมีตำแหน่งงานขนาดนี้เลยเหรอเป็นพันๆตำแหน่งหรือเป็นหมื่นตำแหน่งนะครับทั่วโลกสาม ไม่มีวันตกงานตลอดชีวิต มีงานทำ วันนี้ ผมบอกเลยนะถ้าเรียนหลักสูตรเนี้ยหลักสูตรหมอนวดมืออาชีพคุณมีงานทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ แต่ถ้าที่ไหนบอกว่าโอเคเรียนนี้นี่นี่นี่ นะ แล้วการันตีมีงานหางานให้อันนี้ให้ฟังหูไว้หูนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับมาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ